สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ เมื่อคืนเป็นยังไงคะ ดูเพตานฤมิต ร้องไห้สงสารแม่ออนไปจนตาบวมเลยค่ะ สงสารคือแบบสงสารจริงๆ แบบแม่ออนแบบเหมือนไร้เดียงสานะคะ แม่บัวก็เล่นร้ายได้แบบสุดๆนะคะ เป็นการแจ้งเกิดบทนางร้ายเรื่องสุดท้ายของช่อง7ใช่ไหมคะ เพราะว่าเห็นแม็กกี้หมดสัญญาแล้วใช่ไหมคะ ตื่นมาก็ดีใจค่ะ เปิด IG มาเนาะเห็นแม่หนิงลงสตอรี่นะคะ น้องมุกก็อยู่ในชุดว่ายน้ำสีฟ้านะคะ มีการตอนบอกให้ลูกขึ้นจากสระก็แบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือแม่จะแพนกล้องไปอีกด้านหนึ่งเนาะไม่อยากให้ใครเห็นก็มีความ save ลูกสาวด้วยก็น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ แต่แม่นุชก็ <coughs> ส่องค่ะส่องหาแล้วลูกชายอยู่ตรงไหนเนาะยังไงก็ ฝากแม่หนิงนะคะ เก็บภาพลูกสาวลูกชายมา ฝากเยอะๆนะคะ คนทางนี้ก็รออยู่นะคะ
ขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะดึกแล้ว ให้อภัยแล้ว
โอเคเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
เออให้อภัยแล้วขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะให้อภัยแล้ว
ทำไมอ่ะ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะ ขึ้นมาขึ้นมาดึกแล้ว
ไม่ขึ้นได้ไหม
ขึ้นมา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 ให้อภัยแล้วขึ้นมา
โอเคขึ้นครับ
ขึ้นมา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 
ขึ้นแล้วจะตกใจนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหันกล้องไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะดึกแล้ว ให้อภัยแล้ว
โอเคเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
เออให้อภัยแล้วขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะให้อภัยแล้ว
ทำไมอ่ะ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานะ ขึ้นมาขึ้นมาดึกแล้ว
ไม่ขึ้นได้ไหม
ขึ้นมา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 ให้อภัยแล้วขึ้นมา
โอเคขึ้นครับ
ขึ้นมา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 
ขึ้นแล้วจะตกใจนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหันกล้องไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นะ เล่นโทรศัพท์ก็ขึ้นมาเล่นดีๆบนบกก็ได้นะไปเล่นอยู่ในสระว่ายน้ำนะ คนที่หนึ่งคนที่สองนะ ขึ้นมาเล่นบนบกก็ได้ สระว่ายน้ำเขามีไว้ให้นะว่ายน้ำสระว่ายน้ำไม่ได้มีไว้ให้ลงไปเล่นโทรศัพท์ แล้วฉันก็นั่งเฝ้า
พี่มุก พี่มุก